สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีมังกรแม่ธาตุดินกับเรื่องราวงานเงินความรัก เดือนธันวาคมปี 2566 นะคะ ไพ่ทาโร่ เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ มา เริ่มกันที่ครึ่งเดือนแรกนะคะ วันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมปี 2566 ชาวราศีมังกรแม่ธาตุดิน ตัวตนของตนเองไปอยู่ในเรือนการเงิน มั่นคงเข้มแข็งมากนะคะ ความมั่นคงเข้มแข็งตนเอง สร้างรายได้ได้นั้น การเงิน ได้มาจาก การงานการสังคมนะคะ เสามังกรไปอยู่ในเรือนราหูคู่มิตร ราหูคู่มิตรคือการเงินรายได้ไปอยู่ในเรือนเพื่อนสัจจะ เพื่อนการงานการสังคมญาติมิตรพี่น้อง เมื่อราหูอยู่ในเรือนอะไรก็มีความวุ่นวายนะคะ แต่ก็ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากเพื่อน ใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติการงานการสังคม ราหู คู่มิตรของชาว เสามังกรไปอยู่ในเรือนเพื่อน ราหู ในเรือนเพื่อนนะ ตรีโกณ องศามาที่ลาภะ ได้ลาภ การเงินรายได้ในเรือนเพื่อนการงานการสังคม ราหูตรีโกณมาที่ดาวอาทิตย์มรณะ ต่างชาติต่างแดน มรดกตกทอดการเดินทางไกลการโยกย้าย เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายสุขภาพนะได้ลาภ จาก การงานการสังคมสื่อออนไลน์การค้า ราหูก็ตรีโกณไปที่ดาวพุธ แม้จะเป็นดาว คู่อุปสรรคปัญหาขัดแย้ง พุธราหูราหูก็คือตัวแทนของอริอุปสรรคปัญหาความเจ็บป่วยการแข่งขัน และเป็นดาวพุธสุภะความสำเร็จเป้าหมายมุ่งไปที่เป้าหมายนะคะ พุธราหูแม้จะเป็นศัตรูกัน แต่ก็ยังได้ พบกับดาวคู่มิตรมีดาวอังคารราหูก็ตรีโกณไปที่ ดาวอังคารในเรือนลาภะ ได้ลาภที่มั่นคง ราหูในเรือนเพื่อนเพื่อนนั้นการค้าการงานการสังคมก็ผูกพันกันมั่นคง เหมือน เครือญาตินะคะ อังคารพันธุบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินอสังหา จะได้ลาภ จากความขยัน ลาภผลนี้ อังคารราหูตรีโกณกันเป็นดาวคู่มิตรได้รับการส่งเสริม จากความมั่นคงของบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินนี้โอกาสก็จะมี บ้าน ถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 นะปีหน้า นะจะได้ ลาภจากบ้านหลักทรัพย์ที่ดิน นะอันนี้ก็คือ ชาวมังกร ตัวตนไปเกี่ยวข้องกับอะไร ที่เหลือก็คือกำไรชีวิตนะคะ ดูดาวอื่นบ้างก็มี ดาว ศุกร์ ตัวแทนของ การเงินดี ความรักก็ดีนะเมื่อดาวศุกร์ดี สุปุตตะ การลงทุนความสุขสนุกสนานบุตรหลานบริวารการลงทุน มีดาวมฤตยูลี้ลับอยู่ ไปยาวๆมีนา66ถึง7ปีหน้า7ปีข้างหน้าเลยนะคะ การปฏิวัติปฏิรูปจะมีสิ่งใหม่ๆดาวศุกร์ปุตตะ มีดาวเกตกระตุ้นด้วย ส่งแรงเอื้อมไปถึงดาวเกตก็คือ ของเก่าของแก่สิ่งเก่าๆสิ่งเก่าแก่ก็มาเปลี่ยนแปลงปฏิวัติให้ทันสมัยใหม่นะส่งแรงเอื้อมไปถึง การเงินผลตอบแทน กับการค้าการเดินทางค่ะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ เพื่อความมั่นคง การหาลาภผล จากทางไกล สุปุตตะสุกมอาชีพอาชีพถ้าเกี่ยวข้องกับงานด้าน ศิลปะเกี่ยวข้องกับมวลชนเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยานลึกลับ วันที่1 ธันวาค่ะ การงานอาชีพ นี้ก็ได้ เล็งสุขเล็งไปที่ดาวพฤหัส ทางไกล หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายทางไกล ผู้ใหญ่หนทางไกลญาติมิตรพี่น้องการงานการสังคมสุข เล็งไปที่ดาวพฤหัสคู่มิตร ก็จะได้เริ่มต้นการงานการอาชีพด้วยความเข้มแข็ง กับการมุ่งมั่นไปที่เป้าหมายความสำเร็จค่ะ ไปดูกันที่ ไพ่ทาโร่นะคะ อันนี้ล้างสำรับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขยันค่ะ วิริยะอุตสาหะ ความขยันภาคเพียรในการหาการเงินรายได้ ความขยันจะทำให้ งอกเงยตนเองมุ่งไปที่หาการเงินรายได้ สร้างฐานะทางการเงิน ทะยาน move on ไปข้างหน้าค่ะ คนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เตรียมพร้อมกับการมุ่งมั่นไปอีกถิ่นที่หนึ่ง เพื่อผลตอบแทนทางด้านการเงิน งานสื่อวิทยุโทรทัศน์ งานสื่อโซเชียลมีเดีย ความขยันหาการเงิน ความขยัน ทุกที่ทุกทางทุกเวลานะคะ อันนี้ ทะยานมุ่งไป งานออนไลน์ งานสื่อโซเชียลมีเดีย งานอยู่เบื้องหลัง ความขยัน จะทำให้ มีความมุ่งมั่น ปุตตะค่ะ เกี่ยวข้องกับปุตตะบุตรหลานบริวาร การงานอาชีพมีบริวารมาสนับสนุนค่ะ โดยพื้นฐานแล้วรักในงานศิลปะ งานเงินกินดมสมบูรณ์นะคะ มีคนดูแลใจใส่ ผลักดันอยู่เบื้องหลังค่ะ ก็เป็นคนขยัน แคล่วคล่องตัว อดีตที่ผ่านมาได้ขยันนะ ขยันหาเงิน ขยันโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ ทำอะไรอยู่เบื้องหลังนี้สำเร็จ เป็นคนที่จริงจัง รักเอาใจใส่ นี่ขยัน กับที่ผ่านมานะคะ ได้ทำความฝันให้เป็นจริงเป็นรูปเป็นร่าง คนจิตใจกว้างขวางนะคะ อยู่ในแวดวง การงานการสังคม ที่รัก ปัจจุบัน ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบ อันนี้ จากอีกถิ่นที่หนึ่ง ไปสู่ถิ่นที่หนึ่ง อันนี้เตรียมโยกย้าย กำจัด อะไรที่รกรุงรังที่ไม่ใช้ไม่เป็นประโยชน์แล้วก็นำไปบริจาคนะคะ มุ่งไปที่สร้าง ความมั่นคงกับลาภผลเตรียมโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไป ชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทนนะคะ เป็นดวงของคนที่ มีการเงิน การสังคม ทะยานมุ่งไป สร้างสิ่งใหม่ๆสิ่งเก่าจบไปแล้ว สิ่งใหม่จะมาเยือนหาลาภผล ด้วยการยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่ะ อนาคต ที่จะมาถึง ก็จะได้ พบกับความรุ่งเรืองเป้าหมายอันนี้ดาวพุธคิดพูดคุยขีดเขียนการค้าได้ลาภจากสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดีย เป็นคนเจรจาคล่องพูดจาได้หลายภาษานะคะ พุธการค้าคือดาวตัวแทนของอริอุปสรรคปัญหาและเป็นพุธสุภะรุ่งเรืองเป้าหมายมีโอกาสได้ย้ายถิ่นฐานยกย้ายเพื่อมุ่งมั่นไปที่ลาภผล จะได้เริ่มต้นด้วยประสบการณ์ 7 ธันวาคม ดาวพุธจากที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนราศีธนูย้ายกลับเข้ามาอยู่ในเรือน ลาภนะมุ่งมั่นกับการเริ่มต้น คิดไอเดียสร้างสรรค์ ลงมือทำค่ะ คนทำการค้าเก่งนะคะ ด้วยความสามารถ อันนี้ งานทางไกล ได้ลาภ จากการค้าสื่อออนไลน์นะคะ ตัวเองนะคะ ขยายผลไปที่ มุ่งมั่นนะคะเตรียมโยกย้ายมีบ้านรถลักทรัพย์ที่ดิน โอกาสนี้ถ้ามีอะไรสักอย่างไม่รถก็จะมีบ้านนะจะได้ลาภอังคารในเรือนอังคารลาภะเมื่อจอมอัศวินนักรบปรากฏนะเป็นนักเดินทางผู้ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคโชคชะตานะอันนี้มีคนเข้ามานะมีคดีความนะคะนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการที่มีความมั่นคง ผูกพันกับรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะด้วยเลือดลมขยันนี้ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคโชคชะตานะอันนี้ก็ได้พบกับ การเตรียมพร้อม การเดินทางไกลโยกย้าย เป็นนักต่อสู้นะคะ มีเป้าหมายนะคะ งานทางด้านเลือดลมงานทางด้านฟิตเนสนะได้ลาภจากดาวอังคารอังคารในเรือน ลาภะนะอังคารพันธุบ้านความมั่นคงผูกพัน กับเครือญาตินะมีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไกล ถ้าไปเกี่ยวข้องกับ งาน ทางด้าน สุขภาพดีค่ะ อันนี้แวดล้อมกับ ผู้คนนะคะ เป็นผู้มีพละกำลังนะหุ่นกำยำเหมือนนักกีฬาค่ะ นี่ก็คือความหวังกำลังใจไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเหนื่อยนะคะ ล้มลุกคลุกคลานมา ถ้ามุ่งไปที่ด้านสุขภาพเป็นคนที่ เก่งนะ เป็นนักกีฬาตัวจริงเลยค่ะรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยความหวังกำลังใจเป็นผู้มีประสบการณ์ นักสู้นะคะอยู่ลำพังคนเดียวก็อยู่ไหวนะคะ ชัยชนะที่ได้มาด้วยประสบการณ์นะกับอนาคต ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่ก็จะได้ลาภ ชนะการแข่งขันเนี่ย บทสรุปแล้ว ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น นี่ไม่มีอะไรที่น่ากลัวด้วยประสบการณ์ผลลัพธ์ก็จะมีบ้านอสังหาเพื่อลงทุนธุรกิจ กับ ธุรกิจเล็กๆขยายออกไป มาตามกาลเวลาค่ะ ลุยไปข้างหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ นางฟ้าชาลีแองเจิลให้คำแนะนำนะคะ ชัยชนะ การแข่งขันด้วยมาได้มาด้วยการเป็นเลือดนักสู้นะอังคารในเรือนอังคารลาภะ เตรียมพร้อมโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเพื่อการค้า การเดินทางไกล ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ อีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ ชนะการแข่งขันค่ะ Create Creativity สร้างสรรค์เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ มีหัวคิดไอเดียสร้างสรรค์ เป็นคนเก่งค่ะ Charity ใจดีใจบุญสุนทานนะคะ Connection เชื่อมโยงเครือข่ายถึงเพื่อนบ้านกันต่อไปนะคะไม่ต้องกลัวค่ะ เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรค่ะ ไม่มีอะไรอยู่ใต้น้ำเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น อังคารในเรือนอังคารนะพันธุผูกพันมั่นคงกับหลักแหล่งอสังหาริมทรัพย์นะจะได้ลาภจากการโยกย้ายเดินทางไกลเพื่อ การค้านะคะ เลือดนักสู้มุ่งไปที่เป้าหมายค่ะบทสรุป ที่มั่นคงด้วยความเข้มแข็งค่ะ โชคดีค่ะ